ตอนนี้นะครับ กรุงเทพนนทบุรี ปทุมธานีนะครับ ฝนตกทุกวันนะครับ หญ้านี่งามนะครับ เห็นไหมงามขึ้นสูงนะครับ บางทีนะครับ หญ้าธรรมดาทั่วไป ผมยังมองเหมือนเป็นหญ้าพันธุ์ด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ขึ้นเองนะครับ โน่นนะขึ้นเหมือนกันเลยนะครับ แล้วมีที่แบบนี้เนี่ย อีกเยอะอีกเพียบนะครับ นี่ ที่ข้างๆผมนี่ บ้านคนรวยนะครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อไหมครับ มันมีที่แบบนี้เยอะมากในกรุงเทพมีที่ที่ในแบบ เป็นที่ที่ รกร้างว่างเปล่านะครับ แล้วก็ไม่ใช่ของคนธรรมดาด้วย เป็นคนที่มีฐานะหน่อยนะครับ การ เลี้ยงแพะเนี่ย มันจะช่วยนะครับ ให้เราลดการใช้สารเคมีนะครับ คือไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้านั่นเองนะครับ เอาไปสักคนละ2ตัว4ตัวไปกินหญ้านะครับ อันนี้เป็นไซส์เรียกว่าแข็งแรงมากนะครับ ตัวเมีย น้ำหนัก 16 ถึง 30 โลนะครับ ผมอยู่ บางบัวทองนนทบุรีนี่เองครับ ใครที่อยู่ระแวกใกล้ๆนะครับ เรียกผมให้ไปส่งแพะได้นะครับ ผมไปชั่งโลหน้าบ้านท่านเลย ขายโลละ80 บาทนะครับ ตัวเมียทุกตัวข้างหลังผมเนี่ยครับ แล้วท่านค่อยไปหาตัวผู้อีกสายหนึ่งนะครับมาไฟกันนะครับ เอาตัวเมียผมไปนะครับ คนละ2ตัว3ตัวนะครับเดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับ ส่วนลูกค้า3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ต้องการให้ผมแปรรูปแพะให้นะครับ ผมนะครับติดต่อ บังบิวที่หนองจอกแล้วครับ เดี๋ยวแกจะ แปรรูปให้ผมด้วยนะครับ ก็ใครที่สนใจแพะที่แปรรูปแล้วนะครับ ผมขาย กิโลกรัมละ250 บาท รวมส่งครับ ยังไงก็เข้ามาหน้าแรกของโปรไฟล์ผมแล้วกดลิงก์ครับ แพะสวยๆครับลองดูครับ แพะเนี่ยครับท้องไม่ป่องเลยครับ ท้องไม่ป่องนะครับแต่น้ำหนักดีมากนะครับแสดงว่าเป็นแพะที่เนื้อแน่นเนื้อดีมากนะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ผมชั่งดูนะครับ ในอย่างตัวนี้เนี่ย น้ำหนัก26 โลนะครับ อันเนี้ยอย่างตัวเนี้ย หนัก18 โลนะครับ เนี่ยอย่างตัวเล็กๆแบบเนี้ย15 โลนะครับเป็นไซส์กำลังดีนะครับน่าซื้อขายนะครับ ขอบคุณท่านมากครับสวัสดีครับ